เหมือนจะเป็นผู้ชายเสื้อขาวคนนึงเหมือนจะหยิบอะไรสีเขียวๆมันคือกระเป๋าหรือว่าเป็นชุดไดโนเสาร์วะไม่แน่ใจวะซื้อ ฮะ โอ้โหดูเพื่อนทุกคนนะครับผมนะ โอ้โห โอ้โห อ้าวหรือเปิดไมค์ ก็แก้วปีนี้ผู้ชม YouTube ก็ได้ครับผมนะในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาการหามีมดูกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งมีมที่จะไปดูในวันนี้เนี่ยเราก็จะไปเอามาจากช่องทาง TikTok จาก Hashtag มีมมีมที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยมีที่เราจะดูในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีมต่างชาตินั่นเองนะซึ่งต้องทำให้ผมเนี่ยต้องเตรียม Google แปลภาษามาไว้ก่อนเลยไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอภาษาอังกฤษเดี๋ยวกูแปลไม่ออกนั่นเองแล้วนะเอาเลยเหมือนกันเสียเวลาเราก็ไปเริ่มดูคลิปกันดีกว่านะครับผมนะ เราก็เริ่มกันที่มีมแรกเลยดีกว่านะครับผมนะโดยมีมนี้จะมีแคปชั่นว่า teaching granny meme song ก็เหมือนจะแบบว่าสอนยายเกี่ยวกับ meme song ไม่รู้จะสอนอะไรอาจจะเป็นสอนร้องเพลงไม่ก็สอนเต้นหรือเปล่าแต่จากทรงไอ้นี่เนี่ยเป็นเอเลี่ยนเต้นในตำนานนะครับผมนะผมคิดว่าทุกคนน่าจะพอจำได้นะเอเลี่ยนเขียวเต้นเนี่ยดังนั้นก็จะเป็นการสอนให้ยายเต้นตามเอเลี่ยนเขียวนั่นเองนะครับผมนะหรือเปล่านะไปเราไปดูกันเลยดีกว่าอาชื่อ อ่าจะไปเจอโกซี่กะอ่ะ
อืมอืม
โอ้เพลง โอ้ โอ้ยอันนี้ชอบมาก กูชอบอันสุดท้ายสุดเลยแต่ไม่กล้าเปิดมีติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่แป๊บเดียวเองนะคงไม่ติดหรอกแบบแป๊บเดียวจริงๆอ่ะไอเพลงหนึ่งกับเพลงสามไม่เท่าไหร่แต่เพลงสองอ่ะอันนี้น่ากลัวสุดแล้วเนี่ยแอร์เนี้ยผมกลัวมากนะครับผมนะขอดูอีกอันหนึ่งที่ไออินตาเลียนเนี่ยไหนดูสิ ตุ๊ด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  โอ้คุณยายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันต้องรออย่างนี้ตุ๊ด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 ตาตาตาต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เลยอย่างนั้นไม่ได้นะต้องอย่างนี้ นี่ก็เป็นอะไรอยู่เนี่ยมาต่อกันมีที่สองอันนี้เนี่ยผมไม่อ่านแคปชั่นแล้วกันนะอ่านในคลิปดีกว่าคืออันนี้เหมือนเขาจะบอกแบบว่ายังไงแบบทุกคนเนี่ยเหมือนพยายามแบบปิดกล้องแล้วก็เปิดเป็นภาพคล้ายๆตัวเองกำลัง recording ทุกคนอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเออคิดว่าน่าจะใช่นะไม่แน่ใจเหมือนกันลองดูก่อนแล้วกัน
Y'all go ahead and move on down to slide thirty-seven and we'll look at.
จืบ อ๋อหนึ่งสามสอง หนึ่งจืบปั๊บปุ๊บอุ้ย อุ้ย
Oh, what?
อุ้ย
Why did everyone's internet just go out?
ไอ้เหี้ย recording กันหมดเลย
Why is this happening?
อยู่ดีทุกคนก็หายไปหมด เลย
This is just bizarre.
อันนี้คือ prank ใช่ไหม
Bailey, are you sleeping?
อันนี้คือการ prank ใช่ไหมครับผม นะ
Y'all go ahead and move on down to slide thirty-seven.
ถ้าเป็นการ prank เนาะส่วนไอ คนที่เขาวงเนี่ยคือน่าจะเป็นหัวโจกนะครับผมได้ที่แบบสั่งให้เพื่อนแบบปิดกล้องแล้วขึ้นหน้าเป็น recording หมดเลย ลองนึกสภาพดิครับถ้าเกิดคุณเป็นครูสอนออนไลน์ในช่วงโควิดแล้วคุณเจอแบบเนี้ยแบบอยู่ดีเด็กก็ปิดกล้องหายกันไปหมดเลยแล้วก็แบบเป็นขึ้น recording คุณจะรู้สึกยังไงเป็นผมคงรู้สึกแบบตกใจหน่อยว่าเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าคอมกูเป็นอะไรหรือเปล่าคอมกูเน็ตหลุดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเออมาต่อกันในที่สามกันเลยดีกว่ามีมนี้ไม่ได้มีแคปชั่นอะไรนะครับผมนะมีแต่แฮชแท็กเนาะไป เป็นแมวโอ้ยหมาขับเครื่องดูดฝุ่นเอ้าหมาเชื่อว่าโดนแดกโดนเครื่องดูดฝุ่นแดกหางโอ้ โอเค อืมแต่แมวแมวอืม แมวฉลาดอืมเนี่ยอันนี้คือแบบอันนี้คือหมาเชียวว่านะครับผมนะนอนอยู่ดีขึ้นดูฝุ่นมาแดกหางไง <laughs> น้องสารน้องอะแล้วคือว่าอันนี้มันจะสื่อยังไงว่าจะสื่อว่าแบบหมาฉลาดน้อยกว่าแมวอย่างนั้นเหรอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวจะสื่อว่าแมวมันเก่งก็ไม่รู้อะเออแต่แค่ว่าค่อนข้างสงสารน้องเชียวว่านะครับผมนะแบบน้องเขานอนอยู่ดีแล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่นมาแดกหางน้องน่าสงสารนะ มาต่อกันในมีมที่สี่มีมนี้มีแคปชั่นว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรส่วนแคปชั่นในคลิปก็บอกว่าเมื่อคุณต้องตื่นตอนแปดโมงเช้าซึ่งก็จะมีนัดอะไรหรือเปล่านะถึงได้รีบตื่นตั้งแต่แปดโมงเช้าเนี่ยหรือหรือตื่นขึ้นมาเออเออในนาฬิกาอ๋ออ๋อ หกโมงอยู่อ๋อจิ๊บปึ๊บตื่นขึ้นมาอ๋อเจ็ดโมงอยู่เอ้ยนอนต่ออีกดีกว่าจิ๊บจิ๊บตื่นขึ้นมาอ๋อเจ็ดโมงสิบสี่อยู่แล้วก็เออเดินเดินตื่นขึ้นมาอ๋อเจ็ดโมงสิบห้า อ๋อหลับต่อดีกว่าทิปเออ ต่อ พอตื่นขึ้นมาทันที่นั่นแหละโอ้ย โอ้โห โอ้โห หนักมากขออีกทีคือความรู้สึกนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเป็นนะครับผมเป็นบ่อยมากเลยที่แบบตื่นไปเช็คแบบเออกี่โมงแล้วเนี่ยเออเจ็ดโมงเหรอตื่นสักเจ็ดโมงครึ่งแล้วกันนะแล้วก็หลับไปต่อแล้วก็ตื่นไปเช็คอีกทีก็ยังแบบไม่เจ็ดโมงครึ่งเลยอะเพิ่งผ่านมาหนึ่งนาทีเองเออพอหลับต่ออีกทีตื่นขึ้นมาเพิ่มไปเชี่ยเก้าโมงแล้วโอ้โหความรู้สึกแบบใช่เลยครับผมนะแบบเนี้ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเป็นนะเว้ยแบบเออแต่นอนต่ออีกสักหน่อยแต่พอดูเวลาอีกทีชืบมาจิ๊บป้ง ประมาณนี้เลยนะครับผมนะความรู้สึกกูประมาณนี้เลยอ่ะยิ่งเป็นวันที่แบบว่าไปเรียนด้วยนะโอ้โหเป็นแบบนี้อ่ะอือหือไม่รู้จะพูดยังไงเลยต่อกันในมีมที่ห้าแล้วใช่ไหมน่าจะใช่ซึ่งมีมนี้เป็นแคปชั่นภาษาอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแน่นอนดังนั้นผมจะไม่แปลนะครับผมนะแต่เรามาดูภาพปกของอันนี้กันหน่อยดีกว่านะเหมือนจะเป็นผู้ชายเสื้อขาวคนนึงเหมือนจะหยิบอะไรสีเขียวมันคือกระเป๋าหรือว่าเป็นชุดไดโนเสาร์วะไม่แน่ใจวะหรือ ชุดอะไรสักอย่างอ๋อ ถ่ายกล้องฮะ เอาคอม เดี๋ยวนะไม่ใช่แล้ว อ๋อนี่จารย์สอนอยู่ด้วยไอ้นี่โอ้โห โอ้โหแล้วดูเพื่อนทุกคนนะครับผมนะ โอ้โห
Putain.
โอ้โห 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 เฮีย ถ้ากูเป็นอาจารย์กูควรจะรู้สึกยังไงแบบกำลังสอนอยู่ดีเลยแม่มีเด็กเล่นเกมแล้วก็โหเสียงดังไปทั่วห้องอ่ะไอ้เฮียแล้วเป็นอาจารย์มหาลัยด้วยอ่ะไอ้เฮียกูคงไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะแบบโอ้โหดูดิ แล้วเพื่อนทุกคนนี่คือหัน มองแล้วนะครับ
Là, là, back, back, back derrière.
ผมนะ
Oh, il est derrière, gros.
โอ้โห สุดจัดไอ้หนุ่มโอ้โห ไม่เกรงใจใครไม่ว่าจะมีแบบเพื่อนคนไหนมองมาไม่รู้กี่คนพี่แกไม่เคยหันไปพี่แกสนใจอย่างเดียวคือจะยิงโดนศัตรูหรือเปล่า เนี่ยดูดิ โอ้โห สุดจัด แล้วทุกคนนี่คือแบบเตรียมถ่ายวิดีโอกันบ่อยนะครับผมถ่ายวิดีโอกันหมดแล้ว
Comment? Hein? Ah merde. Excuse-moi.
อ๋อไม่รู้คุยอะไรกันอะ
Excusez-moi, j'ai le... il s'est débranché en fait.
เฮียนะมึงเล่นในนั้นด้วยครับผมนะเล่นใน พี เอส สี่ไอ้เหี้ย ชื่อ เอิ่ม
Ah mais ça bug aussi.
แปลไม่ออกอ่ะเป็นภาษาอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่ แน่ใจเหมือนกัน
Ouais, il fonctionne, il fonctionne plus le, le casque.
แต่คือแบบนายแน่มาก เพื่อน
C'est bidon, c'est Sony, c'est bidon.
โอ้โหคือแบบ นายกล้ามากเก่งมากเพื่อนโอ้โหดจัดเลยมี part สองด้วยเหรออยากตามไปดูต่อเลยแต่ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าแบบถึงตามไปดู part สองกูก็แบบน่าจะฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปเลยดีกว่ามามาต่อกันในมีมต่อไปกันเลยนะครับผมนะไม่รู้มีมจะอะไรนะแต่มีมนี้ไม่ได้มีแคปชั่นมีแต่แฮชแท็กอีกเช่นเคยเลยนะซึ่งภาพปกเนี่ยก็เหมือนจะเป็นคล้ายๆเด็กใช่ไหมเออน่าจะเด็กนะแต่ภาพมันแตกมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ
What do you think about California? You like it? Do you like it? You taking a shit?
<laughs> No ไม่ไม่ได้น้อง
What you doing?
ไม่ได้ไม่ได้น้องทำอย่างนี้ตรงนี้ไม่ได้ อย่างนี้ตรงนี้ไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังแล้วกันนะครับผมนะคือตอนแรกผู้ชายที่ถ่ายกล้องคนนี้เขาก็มาถามน้องว่าน้องคิดยังไงกับแคลิฟอร์เนียเหรอซึ่งน้องเขาบอกว่าแคลิฟอร์เนียอย่างนั้นเหรออะไรประมาณนี้นะแล้วผู้ชายคนนี้ก็ถามไปอีกว่าเธอชอบแคลิฟอร์เนียหรือเปล่าซึ่งเด็กคนนี้ก็บอกว่าใช่ซึ่งน้ำเสียงของน้องตอนตอบว่าใช่เหมือนน้องเขาพยายามจะเบ่งอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งพี่ผู้ชายที่เขากำลังถ่ายกล้องเนี่ยเขาเลยถามไปว่าเธอกำลังขี้อยู่เหรอซึ่งน้องก็บอกว่าใช่ซึ่งน้ำเสียงตอนบอกว่าใช่ก็คือแบบเดี๋ยวลองให้ฟังอีกทีนะครับผมนะ
You taking a shit?
เนี่ยคือเสียงน้องเขากำลังจะเบ่งจริงๆนะครับผมนะ น้องเราทำตรงนี้ไม่ได้เออแต่น้องก็อาจจะเด็กอยู่นะครับผมนะเออน้องก็อาจจะใส่แพมเพิร์สเนาะอาจจะไปเป็นไรหรอกมั้งโอเคคลิปนี้ก็นานแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้คลิปสุดท้ายกันดีกว่าครับผมนะคลิปนี้ก็มีแคปชั่นอีกเช่นเคยแหละนะอันนี้เหมือนจะเป็นคนเล่นโทรศัพท์แล้วก็มีผู้ชายอยู่ข้างหลังแล้วก็มีผู้ชายด้านซ้ายอีกคนนึงไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะเดายากมากแต่ภาพแตกมากๆเลยละ จืบยังไงอ๋ออันนี้เหมือนคืออะไรอะฟิปเหรอ ฟิปกล่องนม อะไรวะโอเคมาต่อกันในคลิปนี้จะสุดท้ายนะครับผมนะคือไอคลิปเมื่อกี้มันอะไรก็ไม่รู้ว่าเออคือแบบอะไรก็ไม่รู้มันก็สั้นด้วยเองนะโดยเดี๋ยวผมขออ่านแคปชั่นเฉพาะของในปกคลิปแล้วกันนะโดยเขาจะเขียนว่าใช่ทุกครั้งเวลาอยากจะขึ้นจากน้ำอะไรประมาณนี้เองนะอ่ะจืบ อ๋อฮะอ๋อแต่เวลาขึ้นจากน้ำแล้วขึ้นจืบไป อ๋อฮะอ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะจริงเหรอ ใช่เหรอ มีคนเป็นแบบนี้ด้วยเหรอแต่ผมไม่เป็นนะครับผมนะผมก็เดินขึ้นแบบปกติ อันนี้คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาแบบเออต้องแบบพอเริ่มตื้นขึ้นก็ต้องให้เห็นเฉพาะคอ พอยิ่งตื้นขึ้นก็ยังแบบเออให้เห็นเฉพาะคออยู่ดีแล้วก็คานต่อไปคืออันนี้คือไม่เข้าใจอ่ะมีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมคือแบบช่วยอธิบายให้ผมทีคือไม่เข้าใจจริงๆโอเคนี่จะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็กับคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้จะจบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาขาวตัวนี้ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ